เกมลับของทองคำ ผม Money Journey ครับ วันนี้อยากชวนคุณผู้ฟังเปิดประตูบานหนึ่ง ที่หลายคนอาจไม่เคยมองเข้าไปเลย ประตูบานนั้นคือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทองคำ โลหะสีเหลืองที่คนทั้งโลกต่างยกย่องและให้ค่า แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำไม่เคยเป็นแค่ของสะสมสวยงาม หรือของขวัญในงานมงคลเท่านั้น หากมองลึกลงไป ทองคือพลังอำนาจที่พลิกชะตาของประเทศได้ทั้งประเทศ ปัญหาคือเรามักถูกสอนว่าเงินกระดาษคือสิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนได้ทุกอย่าง เงินคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เงินกระดาษที่เราถือกันอยู่ทุกวันนี้ แท้จริงแล้วไม่ได้มีค่าในตัวเองเลย มันมีค่าเพราะรัฐบาลบอกว่ามีค่า แต่ถ้าวันหนึ่งความเชื่อมั่นหายไป เงินเหล่านั้นก็อาจกลายเป็นเพียงกระดาษธรรมดาในพริบตา แล้วทำไมทองคำถึงอยู่รอดมาทุกยุคทุกสมัย นี่คือความขัดแย้งที่หลายคนยังไม่ทันได้ตั้งคำถาม เรากำลังอยู่ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เงินดิจิตอลเกิดขึ้น ระบบการเงินใหม่ถูกพัฒนา แต่ในเวลาเดียวกัน ธนาคารกลางและมหาอำนาจก็ยังคงหวนกลับไปหาทองคำ โลหะเก่าแก่ที่มนุษย์ใช้เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งมาตั้งแต่โบราณ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ระบบมาตรฐานทองคำในอดีต เคยทำให้โลกมั่นคงทางการเงิน เงินทุกหน่วยต้องมีทองหนุนหลัง แต่เมื่อมหาอำนาจตัดสินใจเลิกผูกค่าเงินกับทอง โลกก็เข้าสู่ยุคที่เงินสามารถพิมพ์ได้ไม่จำกัด ความไม่สมดุลจึงเริ่มต้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การเปิดเผยครั้งใหญ่คือ ความลับที่ซ่อนอยู่หลังการเติบโตของเศรษฐกิจโลก คือการที่มหาอำนาจพิมพ์เงินเกินจริง โดยไม่ต้องมีทองมาค้ำ และเมื่อเงินที่ไม่มีทองหนุนหลัง เริ่มมากเกินไป ปัญหาที่ตามมาคือเงินเฟ้อ หนี้สินพุ่ง และระบบทั้งระบบเริ่มสั่นคลอน แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าแล้วทองเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ลองจินตนาการว่าคุณมีเงินเก็บอยู่ในธนาคารจำนวนมาก แต่ถ้าระบบการเงินล่มสลายขึ้นมา คุณผู้ฟังคิดไหมครับว่าตัวเลขที่เห็นในสมุดบัญชีจะยังช่วยชีวิตได้จริงหรือไม่ แต่ถ้าคุณถือทอง แม้จะมีน้ำหนัก แม้จะไม่มีดอกเบี้ย แต่มันคือสิ่งที่มีค่าในตัวเอง ไม่มีใครสั่งพิมพ์เพิ่มได้ ความจริงอีกด้านที่หลายคนไม่รู้คือ ทองยังเป็นเครื่องมือทางการเมือง มหาอำนาจใช้ทองสร้างความเชื่อมั่น ใช้ทองเป็นตัวประกัน และใช้ทองเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สงครามหลายครั้งในอดีต ไม่ได้จบเพราะกองทัพที่แข็งแกร่งกว่า แต่จบเพราะฝ่ายหนึ่งหมดทองที่จะหนุนหลังสงคราม นี่คือจุดพลิกผันที่หลายคนอาจไม่เคยนึกถึง ทองไม่ใช่แค่สินทรัพย์ปลอดภัย แต่คือปัจจัยที่กำหนดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเวทีโลก ลองคิดดูครับ ถ้าประเทศหนึ่งมีทองจำนวนมหาศาล แต่คู่แข่งมีเพียงเงินกระดาษ คุณผู้ฟังคิดว่าใครจะอยู่รอดได้ยาวนานกว่า สิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังตั้งคำถามคือ เราเคยถูกบอกหรือไม่ว่าทำไมธนาคารกลางยังเก็บทองไว้ในห้องนิรภัย แม้จะมีเงินดิจิตอลและเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นมากมาย ความจริงก็คือ ทองยังคงเป็นเสาหลักที่ค้ำยันความมั่นคงของระบบการเงินโลก และใครที่ถือทองมากกว่า ย่อมมีเสียงดังกว่าในเวทีระหว่างประเทศ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการสะสมทองของประเทศมหาอำนาจในรอบหลายปีที่ผ่านมา เป็นสัญญาณที่บอกเราว่า พวกเขาไม่เชื่อใจระบบการเงินที่สร้างจากเงินกระดาษอีกต่อไป และนี่คือการเตรียมพร้อมเข้าสู่โลกใหม่ที่อาจไม่มีใครพูดถึงอย่างตรงไปตรงมา แล้วคำถามคือ เราในฐานะประชาชนคนธรรมดาควรทำอย่างไร จะยังฝากความหวังไว้กับตัวเลขบนหน้าจอธนาคารเพียงอย่างเดียว หรือจะเริ่มมองหาความมั่นคงที่แท้จริง คุณผู้ฟังครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องรีบซื้อทอง แต่ผมอยากบอกว่าการเข้าใจบทบาทของทองคำคือการเข้าใจทิศทางของโลก ถ้าเราไม่รู้จักเกมที่เขากำลังเล่นอยู่ เราก็จะเป็นเพียงผู้ถูกกำหนดชะตา โดยไม่ทันได้รู้ตัว
งานสะสมทองของธนาคารกลาง ผม Money Journey ครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังกลับมาอีกครั้ง วันนี้เราจะก้าวเข้าสู่เรื่องที่ลึกขึ้น หลังจากตอนแรกเราได้พูดถึงเกมลับของทองคำไปแล้ว หลายคนคงเริ่มมองเห็นภาพว่า ทองคำไม่ใช่เพียงโลหะสีเหลืองธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ และเป็นตัวชี้วัดการเปลี่ยนแปลงของโลกการเงิน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าตอนนี้กำลังเกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่แทบไม่มีใครพูดถึงชัดเจน คือการที่ธนาคารกลางทั่วโลกเร่งสะสมทองคำในปริมาณที่สูงที่สุดในรอบหลายสิบปี ข้อมูลนี้ไม่ได้ถูกโฆษณาใหญ่โต แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามันคือการเคลื่อนไหวที่บอกถึงความไม่ไว้วางใจในระบบการเงินโลกปัจจุบัน ปัญหาคือทำไมธนาคารกลางถึงทุ่มซื้อทองทั้งๆที่พวกเขาคือผู้พิมพ์เงินเอง ถ้าเงินยังมั่นคง พวกเขาจะซื้อทองไปทำไม เรื่องนี้เองคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ คุณผู้ฟังลองคิดตามผมนะครับ เมื่อก่อนเราถูกสอนว่าดอลลาร์สหรัฐคือเงินสำรองของโลก ทุกประเทศต้องถือไว้เพื่อทำการค้า แต่เมื่อเกิดการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซีย หรือประเทศที่ไม่เดินตามเกมของสหรัฐ จู่ๆสินทรัพย์ที่ฝากไว้ในต่างประเทศก็ถูกแช่แข็ง ถูกยึดไปอย่างหน้าตาเฉย สิ่งนี้ทำให้หลายประเทศรู้สึกทันทีว่าเงินกระดาษไม่ปลอดภัยอีกต่อไป นี่คือปัญหาที่เริ่มก่อตัวขึ้น และความขัดแย้งก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จีนได้สะสมทองคำมากกว่า 1,000 ตันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยไม่ประกาศตัวเลขจริงทั้งหมด รัสเซียเองก็ทำแบบเดียวกัน และยังใช้ทองหนุนค่าเงินรูเบิลบางส่วน หลังถูกตัดออกจากระบบการเงินโลก ขณะที่ตุรกี อินเดีย รวมถึงประเทศในตะวันออกกลาง ต่างก็เร่งซื้อทองสะสมไว้เงียบๆ เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าพายุใหญ่กำลังจะมา ในขณะที่สหรัฐและยุโรปยังคงพยายามรักษาอำนาจของดอลลาร์ แต่กลับมีความกังวลลึกๆว่า โลกอาจไม่ต้องการพึ่งพาเงินกระดาษเพียงใบเดียวอีกแล้ว คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่าทำไมทองถึงถูกเลือก เพราะทองคือสินทรัพย์ที่ไม่มีหนี้ ไม่ขึ้นกับสัญญาของใคร ไม่ว่าระบบการเงินใดจะล้ม ทองก็ยังมีค่าอยู่เสมอ การสะสมทองของธนาคารกลางจึงไม่ใช่เรื่องการลงทุนธรรมดา แต่เป็นการเตรียมเสบียงในสงครามการเงิน ความจริงที่เปิดเผยชัดขึ้นคือ โลกกำลังอยู่ในช่วงย้ายขั้วอำนาจ จากตะวันตกไปสู่ตะวันออก และทองคือเครื่องมือสำคัญในเกมนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมว่าเบื้องหลังการซื้อทองยังมีความลับอีกชั้นหนึ่ง บางประเทศไม่ได้ประกาศตัวเลขจริงทั้งหมด การรายงานทองสำรองอย่างเป็นทางการอาจไม่ตรงกับสิ่งที่มีอยู่จริง มีการขนย้ายทองอย่างเงียบๆจากห้องนิรภัยในสหรัฐ และยุโรปกลับไปยังประเทศต้นทาง หลายชาติไม่ไว้ใจที่จะฝากทองไว้ในต่างประเทศอีกต่อไป นี่แหละครับคือจุดพลิกผันใหญ่ โลกกำลังเข้าสู่ภาวะที่ทองไม่ใช่แค่สินทรัพย์ แต่กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ความมั่นคงของประเทศ ใครมีทองมากคือผู้ที่มีสิทธิ์ต่อรองสูงกว่า ลองนึกภาพนะครับ ถ้าวันหนึ่งดอลลาร์ไม่ใช่เงินที่ทุกคนยอมรับเหมือนเดิม การค้าระหว่างประเทศจะอิงกับอะไร ทองคำคือคำตอบที่หลายประเทศเริ่มหันกลับมาใช้ และนี่อาจเป็นการหวนคืนของระบบที่ทองกลับมาเป็นศูนย์กลางอีกครั้ง คุณผู้ฟังครับ ความขัดแย้งที่แท้จริงคือ สหรัฐไม่ต้องการให้ดอลลาร์สูญเสียอำนาจ ขณะที่มหาอำนาจอื่น ๆ ก็ไม่ต้องการตกอยู่ใต้อำนาจดอลลาร์ตลอดไป เกมนี้จึงเต็มไปด้วยแรงกดดันและการเคลื่อนไหวที่ซ่อนอยู่ในเงามืด แล้วเราจะอยู่ตรงไหนในเกมนี้ นี่คือคำถามสำคัญสำหรับทุกคน หากประเทศใหญ่ยังไม่ไว้วางใจเงินกระดาษ แล้วประชาชนทั่วไปอย่างเราจะฝากความมั่นคงไว้ที่ไหน ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองตั้งแต่วันนี้ว่า เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราถืออยู่จริงหรือไม่ เงินที่อยู่ในธนาคารหรือกระดาษในกระเป๋าเรา มันมีค่าจริง หรือมันกำลังเสื่อมค่าลงเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว สุดท้ายแล้ว การสะสมทองของธนาคารกลางคือสัญญาณเตือนที่ดังที่สุดในรอบหลายสิบปี ว่าระบบการเงินโลกอาจใกล้ถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ การรู้ทันและเตรียมตัวคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ คุณผู้ฟังครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไป เพราะเราจะไปลึกกว่านี้ กับเรื่องทองคำและการหักล้างอำนาจดอลลาร์ว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกเริ่มเลิกพึ่งพาเงินสหรัฐ แล้วทองคำจะกลายเป็นพระเอกคนใหม่ของระบบการเงินจริงหรือไม่ ทองคำกับการหักล้างดอลลาร์ ผม Money Journey ครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังกลับมาอีกครั้ง วันนี้เราจะพาเดินทางไปสู่ประเด็นที่เข้มข้นที่สุดประเด็นหนึ่งในซีรีส์นี้ นั่นคือบทบาทของทองคำในการหักล้างอำนาจของเงินดอลลาร์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตลอดเกือบ100 ปีที่ผ่านมา ดอลลาร์สหรัฐคือกษัตริย์แห่งเงินตรา โลกทั้งโลกต้องยอมรับ ใช้เป็นตัวกลางในการค้า และถือไว้ในคลังสำรอง แต่ตอนนี้กำลังเกิดรอยร้าวครั้งใหญ่ ที่ทำให้หลายประเทศไม่เชื่อใจอีกต่อไป ปัญหาคือ เมื่อใดที่ระบบโลกต้องพึ่งพาเงินสกุลเดียว ประเทศที่ควบคุมเงินนั้นย่อมมีอำนาจเหนือใครทั้งหมด และอำนาจเช่นนี้ถูกใช้เป็นอาวุธกดดันทางเศรษฐกิจหลายครั้ง จนประเทศต่างๆ เริ่มถามตัวเองว่า ถ้าไม่อยากถูกบีบคอด้วยดอลลาร์จะมีทางเลือกอะไร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคำตอบที่หลายประเทศเริ่มหันไปหาก็คือทองคำ เพราะทองไม่ขึ้นกับใคร ไม่ถูกพิมพ์เพิ่มตามใจชอบ และไม่สามารถถูกแช่แข็งได้เหมือนบัญชีเงินในระบบการเงินโลก นี่คือความขัดแย้งที่กำลังร้อนแรงในปัจจุบัน ขณะที่สหรัฐยังต้องการรักษาอำนาจดอลลาร์ไว้ แต่จีน รัสเซีย อินเดีย รวมถึงกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง เริ่มหันมาทำข้อตกลงการค้าระหว่างกันโดยไม่ผ่านดอลลาร์ บางครั้งใช้เงินท้องถิ่น บางครั้งก็ใช้ทองเป็นหลักประกัน คุณผู้ฟังลองนึกภาพนะครับ น้ำมันที่ขายออกไปแล้วไม่ได้ชำระด้วยดอลลาร์อีกต่อไป แต่ถูกชำระด้วยทองหรือค่าเงินที่มีทองหนุนหลัง นี่คือการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ของโลกการเงิน ความจริงที่ถูกเปิดเผยคือ หลายประเทศกำลังสร้างระบบการเงินคู่ขนานที่ไม่ขึ้นกับดอลลาร์ เช่น การตั้งสัญญาการค้าพลังงานที่ใช้ทองคำเป็นตัวกลาง สิ่งนี้อาจฟังดูเป็นเพียงรายละเอียดเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันคือการเขย่าบัลลังก์ของดอลลาร์ที่ยืนมานานหลายสิบปี คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้สำคัญมากก็คือ หากการค้าสินค้าสำคัญอย่างพลังงานและอาหาร ไม่จำเป็นต้องผ่านดอลลาร์อีกต่อไป ความต้องการดอลลาร์ก็จะลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และถ้าวันหนึ่งโลกไม่ต้องการถือดอลลาร์เหมือนเดิม ค่าของมันก็อาจดิ่งลงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความพลิกผันที่น่ากลัวก็คือ การลดบทบาทดอลลาร์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องความมั่นคงระดับโลกด้วย ลองคิดดูนะครับ สหรัฐที่เคยใช้การพิมพ์เงินเพื่อสร้างอำนาจ จะยอมเสียตำแหน่งผู้นำไปง่าย ๆ หรือไม่ สิ่งนี้อาจนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ที่รุนแรงกว่าที่เราคิด คุณผู้ฟังครับ การหักล้างดอลลาร์ด้วยทองจึงไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แต่คือการเปลี่ยนสมดุลของโลก และทุกครั้งที่โลกมีการเปลี่ยนศูนย์กลางอำนาจ ย่อมมีความปั่นป่วนใหญ่เกิดขึ้นเสมอ
ถ้ามองในมุมคนธรรมดาอย่างเรา คุณผู้ฟังอาจสงสัยว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวัน ต้องบอกเลยครับว่ามันเกี่ยวเต็มๆ เพราะค่าเงินที่เราใช้ เงินออมที่เรามี และราคาสินค้าทุกอย่างในชีวิต ล้วนผูกกับระบบการเงินโลก ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าเพราะถูกลดบทบาท สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ราคาทองจะพุ่งขึ้นเป็นเงาตามตัว และเงินกระดาษที่เราถืออยู่ก็จะยิ่งเสื่อมค่าลงไปอีก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายครั้งที่เกิดวิกฤตค่าเงินในอดีต คนที่มีทองรอดเสมอ แต่คนที่ถือเงินสดกลับเสียหายอย่างหนัก ความจริงนี้ถูกพิสูจน์มาหลายครั้ง และกำลังถูกพิสูจน์อีกครั้งในยุคปัจจุบัน สิ่งที่น่าคิดคือ ถ้าวันหนึ่งโลกเดินหน้าสู่ระบบที่ใช้ทองหนุนค่าเงินจริง ๆ ประเทศที่มีทองมากจะกลายเป็นผู้นำโดยอัตโนมัติ และประเทศที่ไม่มีทองสำรองมากพอ ก็จะเสียอำนาจการต่อรองทันที ผมอยากชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามว่า ประเทศเราเตรียมพร้อมแค่ไหน ธนาคารกลางของเรามีทองเพียงพอไหม และเราจะรับมืออย่างไร ถ้าวันหนึ่งโลกหมุนกลับไปสู่ระบบที่ทองคือศูนย์กลาง นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าการเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่หลังฉาก โลกกำลังเปลี่ยนเกมการเงินโดยใช้ทองเป็นหมากสำคัญ และดอลลาร์กำลังถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่คุณผู้ฟังครับ ยังมีความจริงอีกด้านที่น่าตกใจ บางคนเชื่อว่าการสะสมทองครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นตอนนี้ อาจเป็นสัญญาณการเตรียมรับมือกับวิกฤตใหญ่ที่กำลังจะมา และเมื่อถึงวันนั้น ทองจะไม่ใช่แค่สินทรัพย์ แต่คือเสบียงรอดชีวิต คุณผู้ฟังคิดดูนะครับ ถ้าคนธรรมดาอย่างเราไม่เตรียมตัว ไม่เข้าใจเกมนี้ เราอาจเป็นฝ่ายที่ต้องรับผลกระทบโดยไม่มีสิทธิ์เลือก แต่ถ้าเราเริ่มเรียนรู้ เริ่มติดตาม และรู้ทันเกมที่ธนาคารกลางกำลังเล่นอยู่ เราก็จะมีโอกาสอยู่รอดและไม่ถูกกลืนไปกับกระแส ผม Money Journey อยากฝากไว้ว่า เรื่องทองคำกับการหักล้างดอลลาร์ไม่ใช่เรื่องข่าว
กลยุทธ์ซ่อนเร้น และการชิงพื้นที่อำนาจ ผม Money Journey ครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังเข้าไปดูในห้องที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ห้องที่เต็มไปด้วย แผนการลับของมหาอำนาจ ว่าทองคำกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมืออย่างไร ในการสร้างอิทธิพลและขยายอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำไม่ได้ถูกเก็บไว้เพียงเพื่อความมั่นคงทางการเงินเท่านั้น แต่ยังถูกซ่อนตามพื้นที่ต่างๆของโลก เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง บางประเทศถึงขั้นย้ายทองกลับจากต่างชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกกดดันในอนาคต สิ่งนี้สะท้อนว่าการถือทองไม่ใช่เรื่องของการลงทุน แต่คือการวางหมากในเกมการเมืองโลก
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ โลกกำลังแตกออกเป็นสองขั้ว ขั้วตะวันตกที่ยังพยายามยึดดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง และขั้วตะวันออกที่ใช้ทองเป็นเครื่องมือ ค่อยๆ กัดกร่อนอำนาจนั้น ความขัดแย้งนี้ไม่ได้อยู่ในข่าวหน้าหนึ่ง แต่กำลังเกิดขึ้นในเชิงลึก ทุกการเคลื่อนย้ายทองคือการส่งสัญญาณว่า ประเทศนั้นกำลังเลือกข้างในเกมโลกใหม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เยอรมนีเคยตัดสินใจนำทองที่ฝากไว้ในสหรัฐกลับประเทศเกือบทั้งหมด โดยใช้เวลาหลายปีในการขนย้าย ความจริงที่ซ่อนอยู่ก็คือ เยอรมนีเองก็ไม่ไว้ใจพันธมิตรใกล้ชิดในเรื่องทอง นี่คือการแสดงออกอย่างชัดเจนว่า ทองไม่ควรถูกฝากไว้ที่ไหนทั้งนั้น ต้องอยู่ในมือจึงจะมั่นใจได้ ขณะเดียวกัน จีนและรัสเซียก็สะสมทองอย่างเงียบๆ พร้อมสร้างกลยุทธ์ใหม่ เช่นการตั้งศูนย์กลางการซื้อขายทองในเมืองสำคัญของตนเอง เพื่อดึงอิทธิพลออกจากตลาดตะวันตก คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งราคาทองไม่ได้ถูกกำหนดที่ลอนดอนหรือสหรัฐ แต่ถูกกำหนดที่เอเชียแทน โลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ความจริงที่เปิดเผยคือ ทุกประเทศกำลังใช้ทองสร้างเขตอิทธิพลของตัวเอง บางประเทศใช้ทองเป็นหลักประกันในการกู้ยืม บางประเทศใช้ทองเพื่อดึงดูดนักลงทุน และบางประเทศใช้ทองในการสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้ทำให้ทองไม่ใช่แค่โลหะมีค่า แต่กลายเป็นอาวุธทางการทูต คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีข่าวลือว่าทองบางส่วนที่อยู่ในห้องนิรภัยต่างประเทศ หายไปไร้ร่องรอย มีคำถามว่าทองที่รายงานบนกระดาษอาจไม่ใช่ทองจริงทั้งหมด แต่มันคือการสร้างตัวเลขเพื่อรักษาความเชื่อมั่น ความจริงนี้ทำให้หลายประเทศเร่งเอาทองกลับมาเก็บเอง เพราะไม่มีใครอยากตื่นขึ้นมาแล้ว พบว่าทองที่คิดว่ามีอยู่จริง ๆ กลับหายไป ความพลิกผันที่น่าคิดก็คือ การเคลื่อนย้ายทองครั้งใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการเตรียมเวทีใหม่ ที่โลกกำลังจะเข้าสู่การแบ่งอำนาจแบบหลายขั้ว ประเทศที่มีทองมากจะถูกยกขึ้นมาเป็นผู้นำ ส่วนประเทศที่ไม่มีทองเพียงพอจะถูกผลักไปอยู่ชายขอบโดยไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้ลองคิดภาพตาม ถ้าวันหนึ่งเกิดวิกฤตการเงินโลกขึ้นจริง ๆ เงินกระดาษจะสูญค่าไปอย่างรวดเร็ว ใครมีทองอยู่ในมือก็ยังมีสิทธิ์ในการต่อรอง สามารถซื้อขายข้ามประเทศได้ ขณะที่ใครไม่มีทองจะไม่ต่างจากคนที่ไม่มีเสียงในโต๊ะเจรจา สิ่งที่ซ่อนอยู่ในกลยุทธ์เหล่านี้คือ การสร้างอำนาจง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้กองทัพยิงปืนแม้แต่นัดเดียว แต่ใช้ทองเป็นอาวุธที่ทรงพลังไม่แพ้สงครามทางทหาร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายประเทศในตะวันออกกลาง เริ่มใช้น้ำมันแลกทองมากกว่าจะใช้เงินดอลลาร์ ข้อตกลงเหล่านี้อาจไม่ได้ประกาศต่อสาธารณะ แต่กำลังเปลี่ยนทิศทางการค้าโลกอย่างช้าๆ และนี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า ความขัดแย้งเงา โลกกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคที่ทองกลับมามีบทบาทเป็นแกนกลางของพลังงานและการเงิน แต่คุณผู้ฟังครับ ความพลิกผันที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้า มีนักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่า ในอนาคตเราอาจเห็นการประกาศใช้เงินสกุลใหม่ที่มีทองหนุนหลัง หรือการสร้างระบบการเงินร่วมที่ไม่ต้องพึ่งดอลลาร์แม้แต่น้อย ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง โลกทั้งใบจะสั่นสะเทือนอย่างมหาศาล ปัญหาคือ ประเทศเล็กๆ ที่ไม่ได้สะสมทองไว้มากพอ จะถูกกดดันอย่างไร คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้าเพื่อนบ้านของเรามีทองจำนวนมาก และใช้ทองสร้างเขตการค้า แต่เรามีแค่เงินกระดาษที่เสื่อมค่า เราจะอยู่ในสถานะไหน นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่ทุกประเทศต้องตอบ และในระดับบุคคลอย่างเรา ก็ต้องเริ่มถามตัวเองเหมือนกันว่า เราพร้อมหรือยัง ถ้าโลกเข้าสู่เกมใหม่ ที่ทองคือกุญแจสู่ทุกสิ่ง ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังตั้งใจฟังในตอนต่อไป เพราะเราจะก้าวเข้าสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุด นั่นคือทองคำในอนาคต ว่าจะกลายเป็นเสาหลักใหม่ของระบบการเงิน หรือจะกลายเป็นฟองสบู่ที่พังทลายในที่สุด อย่าพลาดตอนต่อไปครับ เพราะสิ่งที่เราจะพูดคืออนาคตที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ฟังไปตลอดกาล นี่คือ Money Journey ขอบคุณที่คุณผู้ฟังอยู่ด้วยกันจนจบ แล้วพบกันในตอนหน้า
แล้วอนาคตทองจะไปทางไหน สวัสดีครับ ผม Money Journey คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำไม่เคยหายไปจากระบบเศรษฐกิจโลก แม้เวลาจะผ่านมาหลายพันปี มันยังคงถูกยกย่องเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงที่สุด และทุกครั้งที่โลกเผชิญความไม่แน่นอน ราคาทองก็มักจะถูกผลักขึ้นสูงเสมอ คำถามคือ แล้วในอนาคตข้างหน้า ทองคำจะเดินไปทางไหน ปัญหาที่โลกกำลังเผชิญในตอนนี้คือความไม่มั่นคงหลายด้าน ทั้งการเมืองระหว่างประเทศ เศรษฐกิจที่เปราะบางและความตึงเครียดที่ไม่มีทีท่าจะจบ ตั้งแต่สงครามยูเครนและรัสเซียที่ยังไม่คลี่คลาย ไปจนถึงไฟตะวันออกที่ไม่มีวันดับ และยังมีความขัดแย้งใหม่ๆที่กำลังก่อตัวในเอเชียตะวันออก ทุกอย่างคือเชื้อเพลิงที่อาจจุดประกายให้ราคาทองคำพุ่งทะยานขึ้นอีกครั้ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนหลายคนเคยเชื่อว่าหุ้นและพันธบัตรคือเสาหลักของการลงทุน แต่เมื่อเงินเฟ้อกัดกินผลตอบแทน และค่าเงินผันผวนเหมือนคลื่นทะเล สิ่งที่ดูมั่นคงกลับกลายเป็นสิ่งที่สั่นคลอน ทองคำจึงกลับมาโดดเด่นอีกครั้งในฐานะเกราะป้องกัน ความขัดแย้งที่แท้จริงอยู่ตรงนี้ครับ โลกกำลังเข้าสู่ยุคหลายขั้วอำนาจ มหาอำนาจไม่ใช่เพียงประเทศเดียวอีกต่อไป แต่มีทั้งจีน รัสเซีย อินเดีย ตะวันออกกลางและชาติเล็กที่พยายามหาพื้นที่ยืนในระบบใหม่ แต่ละประเทศเริ่มสะสมทองไว้ในคลังกลางของตนเอง ราวกับรู้ว่าเกมการเงินในอนาคต จะไม่มีใครเชื่อใจดอลลาร์หรือยูโรเต็มร้อยเหมือนที่ผ่านมา
สิ่งที่ถูกเปิดเผยชัดเจนคือ ทองคำไม่ได้เพียงเป็นตัวเลขบนกระดานซื้อขาย แต่มันคือยุทธศาสตร์ของชาติ ที่ต้องการเอาตัวรอดในยุคที่ใครๆ ก็กลัวการถูกคว่ำบาตร ประเทศไหนสะสมทองไว้มาก ก็เหมือนมีอาวุธสำคัญติดตัว ประเทศไหนละเลย ก็อาจกลายเป็นเป้าถูกกดดันทางการเงินได้ง่ายขึ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า พลิกผันที่หลายคนอาจทันคิด คือทองคำไม่ได้แค่ตอบสนองต่อวิกฤต แต่บางครั้งวิกฤตถูกเร่งให้รุนแรงขึ้นเพราะเกมทองคำเอง ประเทศที่อยากสะสมทองในราคาต่ำอาจเลือกสร้างความตึงเครียด เพื่อกดค่าเงินลงและรีบซื้อทองเพิ่ม เมื่อข่าวสงครามกระจาย ราคาทองก็พุ่ง คนทั่วไปมองเห็นเพียงความกลัว แต่เบื้องหลังอาจมีการวางหมากอย่างเงียบๆ ลองนึกภาพนะครับ ถ้าวันหนึ่งเกิดความขัดแย้งใหญ่ในเอเชียตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นทะเลจีนใต้หรือไต้หวัน โลกทั้งใบจะสะเทือนทันที การค้าโลกหยุดชะงัก ค่าเงินปั่นป่วน ตลาดหุ้นล้มระเนระนาด และทองคำก็จะถูกผลักขึ้นไปในระดับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ไม่ใช่การคาดเดานะครับ แต่คือสิ่งที่ประวัติศาสตร์บอกเราครั้งแล้วครั้งเล่าว่า เมื่อไฟสงครามลุก ทองคำจะเปล่งประกาย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีนักวิเคราะห์จำนวนมากเชื่อว่า หากโลกยังอยู่ในเส้นทางนี้ ราคาทองอาจทะลุจุดสูงสุดเดิมและสร้างสถิติใหม่ในเวลาไม่ไกล และหากเกิดสงครามใหญ่จริง ราคาทองอาจพุ่งไปถึงระดับที่ทำให้คนทั้งโลกตกตะลึง แต่คำถามสำคัญคือ เราจะมองทองคำอย่างไร จะมองมันเป็นเพียงเครื่องประดับ เป็นการลงทุนเล็กๆ ที่หวังกำไรสั้นๆ หรือจะมองมันเป็นเกราะป้องกันระยะยาว ที่ช่วยให้เรายืนอยู่ได้แม้โลกจะสั่นคลอน ผม Money Journey อยากทิ้งท้ายกับคุณผู้ฟังว่า การลงทุนในทองคำไม่ใช่เพียงตัวเลขหรือผลตอบแทน แต่มันคือการเลือกความมั่นคงท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลก คุณอาจไม่รู้ว่าสงครามจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คุณอาจไม่รู้ว่าเงินเฟ้อจะพุ่งสูงแค่ไหน แต่คุณรู้ได้ว่าทองคำคือสิ่งที่มนุษย์ทั้งโลกให้คุณค่ามาตลอด และไม่มีใครสามารถลบล้างมันได้ ดังนั้นผมอยากชวนคุณผู้ฟังลองถามตัวเองว่า วันนี้คุณมีเกราะป้องกันสำหรับอนาคตหรือยัง ถ้าโลกเดินเข้าสู่ความปั่นป่วนจริง ๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะยืนหยัด หรือคุณจะปล่อยให้ทรัพย์สินไหลไปตามกระแสที่ควบคุมไม่ได้ นี่คือเรื่องราวสุดท้ายของซีรีส์สงครามภูมิรัฐศาสตร์กับราคาทอง ที่ผมเล่ามาตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าทำไมสงครามดันราคาทอง ยูเครนกับรัสเซียที่เปลี่ยนเกมโลก ตะวันออกกลางที่ไฟไม่เคยดับ จนถึงสงครามการเงินที่ซ่อนอยู่ และวันนี้เราได้มองไปข้างหน้าว่าอนาคตทองจะเดินไปทางไหน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางทีทองคำอาจไม่ได้เพียงโลหะสีทอง แต่คือคำตอบสุดท้ายของความมั่นคงในโลกที่ไม่มั่นคงที่สุด แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไปครับ ผม Money Journey